ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวตราดทุกท่านไปเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีเป็นตัวแทนรับบัตรสองใบใบที่หนึ่งเลือกนายกกากบาทได้หนึ่งเบอร์ใบที่สองเลือกสมาชิกสภากากบาทได้หนึ่งเบอร์ ท้องถิ่นจะเจริญก้าวหน้าถ้าชาวประชาพร้อมใจไปเลือกตั้ง ช่วงนี้เราไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษการรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดครับ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างพร้อมเพรียงวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดตราดได้ออกมาเชิญชวนทุกท่านให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนี้
วันนี้นะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตราดนะคะ ไปออกสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะคะแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ไปใช้สิทธิ์ณคูหาที่ท่านมีชื่ออยู่นะคะก็ถือว่าเป็นการที่เราเองเนี่ยจะไปใช้สิทธิ์ของเรานะคะในการที่จะเลือกตัวแทนของเราไปบริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็สภาจังหวัดนะคะ ก็เป็นส่วนที่สำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราเองนะคะเพราะว่าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็มีจะต้องดูแลเรื่องของเอ่อด้านสุขภาพอนามัยด้านความสะอาดด้านสิ่งแวดล้อมด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะด้านการศึกษา ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากก็อยากให้ทุกท่านได้ใช้โอกาสอย่าทิ้งโอกาสที่สำคัญนี้นะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สองมิถุนายน ตั้งแต่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นค่ะ
เชิญพี่น้องประชาชนชาวตราดทุกทุกท่านถ้ามีความพร้อมแล้ววันที่สองมิถุนายน ท่านก็ตื่นแต่เช้านะฮะก่อนไปทำธุระประจำวันก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงก่อนนะฮะอย่ารอบ่ายเพราะบ่ายบ้านเราฝนมักจะตกนะฮะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญด้วยความเคารพว่าเราอยากให้ท่านพี่น้องเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกัน
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา ศูนย์แปดถึงสิบห้านาฬิกา ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตราด ที่มีสิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารจังหวัดตราดนะครับประจำตัวตรวจสอบรายชื่อเสร็จถือบัตรประจำตัวก็ไปแสดงตนกับ กรรมการประจำหน่วย เมื่อแสดงตนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะจดลำดับ ก็จะจดหมายเลขประจำตัว ประชาชนของท่านลงไปในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งเสร็จแล้วก็จะให้รับบัตรเลือกตั้งสองใบ ขณะเดียวกันก่อนจะรับนี่ก็ ลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบนะครับใบหนึ่งเป็นบัตรเลือกตั้งนายกอีกใบหนึ่งเป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภา ก็รับบัตรเลือกตั้งแล้วก็เข้าคูหา กากบาทได้ ตำแหน่งละหนึ่งหมายเลขนะหมายเลขเดียวนะครับ เสร็จแล้วเมื่อกากบาทเสร็จแล้วก็พับบัตรเลือกตั้งตามรอย ที่เจ้าที่เขาส่วนใหญ่เขาจะพับให้นะครับ แล้วก็เดินไปที่คูหา แล้วก็หย่อนบัตร ลงให้ถูกหีบนะครับจะมีบัตรเลือกตั้งอยู่สองใบใบหนึ่งเป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกอีกใบหนึ่งเป็นบัตรเลือกตั้งนายกก็จะมีการ เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับขณะเดียวกันกรรมการประจำหน่วยก็จะ มีผู้ที่ดูแลหีบบัตรเหล่านี้อยู่เพื่อจะไม่ให้พี่น้องประชาชนสับสนนะครับก็จะได้ หย่อนหีบหย่อนบัตรลงไปในหีบได้อย่างถูกต้องครับ ก็ อย่าลืมนะครับก็ วันที่สองมิถุนายน พบกันที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านท่านครับ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ หก เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึงหก
ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวตราดทุกท่านไปเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีเป็นตัวแทนรับบัตรสองใบใบที่หนึ่งเลือกนายกกากบาทได้หนึ่งเบอร์ใบที่สองเลือกสมาชิกสภากากบาทได้หนึ่งเบอร์ ท้องถิ่นจะเจริญก้าวหน้าถ้าชาวประชาพร้อมใจไปเลือกตั้ง
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเผยการเปลี่ยนหลอดผอมประหยัดไฟเบอร์ ห้า ใน สี่ จังหวัดภาคตะวันออก ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้ถึง ยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่งสอง ล้านบาทต่อปีครับ นายยงยุทธศรีชัย ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการด้านการไฟฟ้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตามที่กระทรวงพลังงานได้มอบหมายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและพลังงานจังหวัดร่วมกันจัดกิจกรรมเปลี่ยนการใช้หลอดไฟฟ้าเป็นหลอดผอมประหยัดไฟเบอร์ ห้า ในสถานที่ราชการ อาคารควบคุมของรัฐและศาสนสถาน โดยดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศ ทั้งในเขตพื้นที่ตรวจราชการเขต เก้า สี่ จังหวัดภาคตะวันออกคือจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ได้มีการดำเนินการเปลี่ยนใช้หลอดผอมประหยัดไฟเบอร์ ห้า มาแล้วในสถานที่รวม เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง มีจำนวนการเปลี่ยนหลอดไฟไปแล้ว สองแสนสองหมื่นสองพันเจ็ด หลอด สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ถึง เจ็ดล้านสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วยต่อปี สามารถประหยัดเงินค่าไฟฟ้าต่อปีได้ถึง ยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่งหก ล้านบาทต่อปีหรือสามารถลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตกระแสไฟฟ้าจากปริมาณการใช้ไฟที่ลดลงได้ถึง สี่จุดศูนย์เจ็ดเก้า ล้านกิโลกรัมต่อปี สำหรับการดำเนินกิจกรรมเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าตามโครงการนี้ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า โดยจะมีการส่งเสริมให้ภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมดำเนินการ ทั้งนี้หากสามารถเปลี่ยนมาใช้หลอดผอมประหยัดไฟเบอร์ ห้า ทั่วประเทศได้ สิบแปดจุดห้า ล้านหลอด จะสามารถช่วยลดความต้องการใช้ไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด เมกะวัตต์ ลดการใช้ไฟได้ถึง แปดร้อยห้าจุดห้า ล้านหน่วยต่อปี คิดเป็นเงินค่าไฟที่ประหยัดได้ สองพันสี่ร้อยสิบหกจุดห้า ล้านบาท และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตกระแสไฟฟ้าจากปริมาณการใช้ไฟที่ลดได้ถึง สี่จุดหนึ่ง แสนตันต่อปี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดนะครับออกมาเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราให้ระวังโรคที่มักมากับฤดูฝนครับ นางสาวตวงพรทศรัตน์เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดเปิดเผยว่าเนื่องจากในช่วงนี้ฝนตกในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอย่างจังหวัดตราดและอาจมีลมกระโชกแรงทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดจึงขอแนะนำให้เกษตรกรชาวสวนยางพาราและสวนผลไม้เตรียมพร้อมรับมือโรคที่มักมากับฤดูฝนป้องกันมิให้มีน้ำท่วมขังบริเวณโคนต้นพืชดูแลรักษาสวนยางให้โล่งเตียนมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่อับชื้นเพื่อป้องกันการระบาดของโรครากเน่าและโคนเน่าเช่นโรคเส้นดำโรคใบร่วงและฟักเน่าและโรครากขาวทั้งนี้หากชาวสวน ทั้งนี้ชาวสวนยางพารา ทั้งนี้สวนยางพาราที่เป็นที่ลุ่มควรขุดลอกคูคลองหรือทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรนอกจากนี้ในส่วนของเกษตรกรชาวสวนผลไม้ควรดูแลและตรวจสอบวัสดุที่ใช้ค้ำยันกิ่งและลำต้นไม้ผลให้มั่นคงแข็งแรงเพื่อป้องกันกิ่งฉีกหักและโค่นล้มเมื่อมีลมพัดแรงหรือหมั่นตรวจสอบลำต้นและส่วนต่างๆของต้นผลไม้หากพบโรคในฤดูฝนเช่นโรคราดำโรคราสีชมพูจะได้ทำการแก้ไขได้ทันการทั้งนี้สามารถขอคำแนะนำในการป้องกันและกำจัดโรคในพืชในช่วงฤดูฝนเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งหรือที่สำนักงานเกษตรจังหวัดในวันและเวลาราชการ จังหวัดตราดนะครับมีการดำเนินการเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาเกษตรกรระดับจังหวัดแทนตำแหน่งที่ว่างลงครับ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตราดนายสกุลชาวนาประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรระดับตำบลระดับอำเภอทดแทนตำแหน่งสมาชิกสภาเกษตรกรระดับจังหวัดในตำแหน่งที่ว่างของตำบลแหลมกัดโดยมีผู้แทนเกษตรกรตำบลแหลมกัดลงคะแนนลับเพื่อคัดเลือกกันเองเป็นผู้แทนเกษตรกรนายสกุลชาวนากล่าวว่าตามที่สมาชิกสภาเกษตรกรระดับจังหวัดว่างลงเนื่องจากการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุของนายสมบัติอนันต์ตามระเบียบสภาเกษตรกรแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแทนตำแหน่งที่ว่างกำหนดให้มีการจัดการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดทดแทนตำแหน่งที่ว่างภายในห้าสิบวันทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดในฐานะเลขานุการสภาเกษตรกรจังหวัดตราดจึงได้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้โดยให้ผู้แทนเกษตรกรในตำบลแหลมกัดที่สมัครคัดเลือกกันเองด้วยการลงคะแนนลับในครั้งนี้ปรากฏว่านายจรินทร์ภูสนาพิบาลคุกได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้จะได้เป็นผู้แทนในการคัดเลือกให้กับผู้แทนเกษตรกรจากตำบลอื่นในอำเภอเมืองตราดเพื่อคัดเลือกเป็นผู้แทนเกษตรกรในระดับอำเภอเมืองตราดในวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้จากนั้นจะได้ทำการคัดเลือกเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรในระดับจังหวัดต่อไป ชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพไทยสาขาตราดนะครับเชิญชวนประชาชนร่วมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณศูนย์ราชการลุนสภากาชาดไทยเขาล้านในวันที่สี่มิถุนายนนี้ครับ นางสาวสนธยาจงพันนิมิตผู้ประสานงานชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพไทยสาขาตราดเปิดเผยว่าชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพไทยสาขาตราดได้รับมอบหมายจากสมาพันธ์ชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพไทยให้จัดเดินวิ่งสมาธิพุทธบูชาพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ขึ้นในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปณศูนย์ราชการลุนสภากาชาดไทยเขาล้านทั้งนี้นอกจากถวายเป็นพุทธบูชาพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วยังเป็นการร่วมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับการจัดกิจกรรมนี้ประกอบด้วยการจัดเดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร การแสดงนิทรรศการจากโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายจัดการทรัพยากรชายฝั่งโดยชุมชนจึงขอเชิญชวนข้าราชการพ่อค้าประชาชนและเยาวชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้ในวันและเวลาดังกล่าว ช่วงนี้เราไปติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตรเนื่องจากระยะนี้เป็นช่วงฤดูฝนสภาพอากาศมีความชื้นสูงเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วควรตัดแต่งกิ่งและทารอยแผลที่ตัดด้วยสารป้องกันเชื้อรารวมทั้งกำจัดวัชพืชและดูแลบริเวณสวนให้โล่งโปร่งเตียนอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราสำหรับเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งควรดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเพราะจะทำให้สัตว์น้ำปรับตัวไม่ทันอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายส่วนชาวเรือและชาวประมงในอ่าวไทยตอนบนควรระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือตลอดช่วง
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์
วันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ เฟซบุ๊ก ตราดทีวี วันนี้ผมธงชัยมีทัพทิมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ